รถถัง T22 เป็นหนึ่งในนวัตกรรมทางทหารที่ได้รับความสนใจอย่างมากจากทั่วโลก โดยเฉพาะในวงการยุทโธปกรณ์ไทยรถถังรุ่นนี้มีการออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อสภาพสนามรบสมัยใหม่ที่ต้องการความเร็ว ความคล่องตัวและพลังการยิงที่เหนือชั้นโครงสร้างของตัวรถถัง T22 ใช้วัสดุผสมพิเศษที่มีความแข็งแรงสูงและน้ำหนักเบา ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วในทุกสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภูเขาทะเลทรายหรือป่าทึบนอกจากนี้ยังมีระบบกันกระสุนขั้นสูงที่สามารถป้องกันการโจมตีจากระเบิดแรงสูงและกระสุนเจาะเกราะได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในของรถถัง T22 ติดตั้งระบบควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย สามารถประมวลผลสถานการณ์รบได้แบบเรียลไทม์ ระบบเล็งเป้าหมายด้วยเลเซอร์และกล้องอินฟราเรดช่วยให้สามารถโจมตีศัตรูในทุกสภาพอากาศทั้งกลางวันและกลางคืน ปืนใหญ่หลักขนาด 120 มิลลิเมตร ของ T22 มีพลังยิงสูงและสามารถเจาะเกราะของรถถังข้าศึกได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมขนาด 7.62 มิลลิเมตร และระบบยิงจรวดที่สามารถโจมตีได้ทั้งภาคพื้นดินและอากาศ T22 ยังมาพร้อมกับระบบสื่อสารขั้นสูงที่ช่วยให้การสั่งการจากผู้บังคับบัญชาถึงลูกทีมสามารถดำเนินการได้อย่างราบรื่นและแม่นยำ ทำให้การเคลื่อนที่เป็นทีมมีความต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพสูง ระบบ GPS และแผนที่ดิจิทัลช่วยให้ผู้ควบคุมสามารถทราบตำแหน่งได้อย่างแม่นยำตลอดเวลา อีกทั้งยังสามารถอัปเดตข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์ผ่านระบบดาวเทียม หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ T22 คือความสามารถในการปรับตัวเข้ากับการรบในเมือง ซึ่งเป็นรูปแบบสงครามที่พบได้บ่อยในปัจจุบัน ด้วยขนาดที่กระทัดรัดและระบบเลี้ยวอัจฉริยะ ทำให้สามารถเคลื่อนไหวในพื้นที่แคบได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันจากการโจมตีด้วย RPG และโดรนที่ถูกติดตั้งไว้บนตัวรถในรูปแบบของเกราะปฏิกิริยาและระบบเลเซอร์สกัดภัยคุกคาม รถถัง T22 ยังถูกออกแบบให้ประหยัดพลังงานมากกว่ารุ่นก่อนๆด้วยเครื่องยนต์ดีเซลประสิทธิภาพสูงที่มีแรงม้าเกิน 1,500 แรงม้าพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดทำให้สามารถเร่งความเร็วได้ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและมากกว่า 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ขรุขระ ระบบกันสะเทือนแบบไฮดรอลิกยังช่วยเพิ่มความมั่นคงและลดแรงกระแทกขณะเคลื่อนที่ ในด้านความปลอดภัยรถถัง T22 ได้รับการติดตั้งระบบตรวจจับสารเคมี สารชีวภาพและรังสีที่สามารถป้องกันลูกเรือจากการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์หรืออาวุธชีวภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในยังมีระบบหมุนเวียนอากาศและกรองฝุ่นละเอียดที่ช่วยรักษาสภาพแวดล้อมภายในให้ปลอดภัยและสะอาดอยู่เสมอ รถถัง T22 ยังสามารถติดตั้งระบบโดรนสำรวจขนาดเล็กที่สามารถปล่อยขึ้นบินจากตัวรถเพื่อตรวจสอบพื้นที่ล่วงหน้าได้ก่อนเข้าสู่แนวหน้า พร้อมส่งข้อมูลกลับมายังตัวรถแบบเรียลไทม์ ซึ่งเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติการแบบลึกและป้องกันการซุ่มโจมตีจากฝ่ายตรงข้าม นอกจากนี้ยังสามารถใช้โดรนในการระบุเป้าหมายและแนะนำเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดให้กับหน่วยรบ ประเทศไทยได้แสดงความสนใจในการพัฒนาและปรับแต่งรถถัง T22 ให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและยุทธศาสตร์ของประเทศ โดยเฉพาะในการป้องกันชายแดนและการช่วยเหลือด้านภัยพิบัติ ตัวอย่างเช่นการนำ